หมึกย่างริมทะเลเลยตัวนี้โอ้ยอันนี้เป็นหมึกย่างเคลื่อนที่ค่ะทุกคนขายจังไดก็
หกตัวเลย
หกตัวร้อย
เอ๊ะหนาวตัวไหน
เอาหกตัวเอลิน่าเลือกมาหกตัวหมึกย่างริมทะเลฮ้อนๆบรรยากาศชิลๆต้องกินปลาหมึกย่าง
นี่ครับอยู่ที่หาดจอมเทียนนะทุกคนนะอยู่ริมทะเลแบบนี้เลยคอยดูนะน้ำจิ้มเขาจะเป็นสูตรเด็ด
เออ
สูตรพิเศษเลย
เตาแบบพกผ้าได้นี่เตาแบบไปใส่ไปนับตลอดได้นี่
โอ้จะถือมาจะบ่ห่อนวะนี่
บ่
เตาเสียบ่ได้ได้บ่สั่นปลาหมึกบ่สุก <laughs> มีมีปันมีเตานี่ปลาหมึกอันถ้ามีปลาหมึกสิแซ่บคักเลยริมทะเลเราใส่พลังงานแสงอาทิตย์
<laughs> อ่า
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
หอนหอนจะสิบ่ต้องใส่ไฟดอก <laughs> แดดร้อนไป
<laughs>
สุกไว้คักละ
หอมแท้อะ
นี่ โอ้กินกับข้าวมันแซ่บบ่
อืม เอากินกับข้าวน้ำบ่
แม่น
โอ้
ว่า
กับข้าวเหนียวเฮาอีก
อ๋อ
นี่อุ้ยหอมอุ้ยไอ้หน้าหอมมาก
หอนหอน
แซ่บๆหอมคือ
ปลาหมึกนี่เนาะ
กับปลาหมึกเนาะ
ปลาหมึก <laughs> ข่อยก็ว่าหอมคือปลาหมึกละอาย แม่นละเนาะโอ้ย
ปลาหมึกย่างริมทะเลนะครับผมอันนี้หาดจอมเทียนนะทุกคนนะเนี่ยเวลาเรามาเนี่ยก็จะมี ที่นั่งนะ เออเป็นเตียงผ้าใบอยู่ริมชายหาดแบบนี้นะเขาคิดประมาณคนเท่าไหร่นะดาวห้าสิบบาท
ตัวห้าสิบบาท
คนละห้าสิบบาท
คนละห้าสิบบาทนะครับ
เฮ็ดจังได๋ถ้าเตาเสีย
<laughs> บ่ได้ขายแล้วเนาะ
<laughs> บ่ได้กินปลาหมึกแท้
อ่า
อุ้ยหอมๆเลยเอลิน่า
นี่ครับใครชอบกินแบบนี้บ้างครับกดบวกหนึ่งมาให้หน่อย
คอมเมนต์มันเลยจ้ะ
คอมเมนต์มาหน่อยใครชอบกินหมึกย่างแบบนี้บ้างครับกดบวกหนึ่งมาให้หน่อย
อุ้ยหอมมากเลย
<laughs> อ๋อนี่น้ำจิ้มเพื่อน
นี่น้ำจิ้มกินกับปลาหมึกย่าง
เจ็บเจ็บ
แป๊บหนึ่งอ๋อ
เพิ่นต้องใส่ถั่วอีก
เออลืมเนาะของแสบมันอยู่หม่องทั่วนี่ละ
เพิ่นต้องใส่ถั่ว
ใส่พริกอ๋อใส่พริกพร้อม
เหยาะพริกสักหน่อยนึง
นี่บักทั่ว นี่ละแนวแสบ
โอ้นี่เพิ่นใส่ถั่ว
นี่
เนื้อแซ่บ
แนวแสบแนวแสบซื้อเอ่ยยังนี่
สนใจจ้ะ
เอ่ยสมใจ
ไปสนใจเอาดาวเอ้แม่เอาเงินมานะใช้เงินอยู่ใส่
เออ นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอ้ได้มาแล้วครับทุกคน
ได้มาแล้วค่ะทุกคนอันนี้คือหมึกย่างริมทะเลค่ะนี่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มามา
อ่ะเดี๋ยวไปบ้างพุ่นเลย
มามากินน้ำเอดีนามา
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณค่ะ
อืม
คนละโตเฮามา หมึกย่างริมทะเลนี่ เอาตัวเลือกเลยโอเค
มามาอืมโอ้เดี๋ยวให้ดูนะ อันนี้น้ำจิ้ม
แล้วก็
ใครชอบกินหมึกย่างแบบนี้บ้างครับคอมเมนต์มาเลย
อู้ยอย่างหอมหอม
หกตัวร้อยนะครับอยู่ที่หาดจอมเทียนแซ่บปะ
ใช่
เฮ้ย
อุ้ยแซ่บอีหลีบ่
แซ่บ
เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs>
เรามาลองซิมเบิ่ง น้ำจิ้มถั่วด้วยนี่ เขาใส่ถั่วน้ำ
แซ่บปะ
อืม
เป็นไง
แซ่บมันหอม
มันหอมถั่วเนาะ
อืมมันแม่มันหอมปลาหมึกแล้วก็กินน้ำจิ้มถั่วเข้ากันแห้ง
แต่ตอนแรกว่าสิว่ากิน <laughs> ติดใจเลยบัดเอดินามากินบ่ใส่น้ำจิ้มบ่กินซื่อๆบ่ บ่
อ๋อ
กินกับข้าวเหนียวบ่ อยู่บ้านกินกับข้าวเหนียวบ่ บ่
อ๋อบ่มักจุแม่นบ่
อุ้ย
มาจุ เนี่ย
นี่ เฮ้ยเดี๋ยวถ่าข้าวเหนียวมาลองกินกับข้าวเหนียวเบิ่งสิเป็นไง
เขามากินกับน้ำจิ้มแซ่บแห้ง
อือหือ
อืม เข้ากันแห้ง แซ่บ
มั่งที่อ่ะ
แซ่บ
ผมเป็นคนชอบกินปลาหมึกมากยิ่งปลาหมึกแบบนี้นะ โคตรชอบเลย
เข้ามากินหนวดมันนี่
มีใครชอบกินหนวดปลาหมึกแบบดาวบ้างคอมเมนต์หน่อย
เนี่ย แนวมักเลยผู้ใดชอบกินหนวดปลาหมึกย่างคอมเมนต์หน่อย
มาทะเลต้องมาลองกินนะ
หมึกย่างริมทะเล หืม
<laughs>
แซ่บ
กรอบๆเลย
บรรยากาศก็ดี
อยู่ริมทะเลหาดจอมเทียนพัทยา
กินแล้วนอนมันสิค่าข้อเลยน่ะ
<laughs>
อืม